สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมว่าวันนี้เราก็มาเปิดกระสอบกันราคากระสอบ 8,000 บาท
แต่บอกก่อนว่ากระสอบนี้ผมเป็นคนเลือกเองกับมือ
มือ
ที่
ที่ดีที่สุดเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเป็นยังไงต่อ
ครับ
ที่ใครถีบวะ
นุ่นมันนะบอกกูว่าเฮ้ยเนมเดี๋ยวให้โจอยู่ตรงกลางให้เดี๋ยวพอเปิดตัวปุ๊บแล้วก็โดดถีบไปเลยมันพูดกูอย่างนี้
สาบานให้ตายเปล่าสาบานให้ตายเปล่ายกมือกูสาบานเลยกูไม่ได้ทำ
มึงเหรอ มึงใช่ไหม
โอเคมาวันนี้ได้มาเปิดกระสอบกันนะครับราคา 8,000 บาทก่อนจะเปิดอย่าลืมนะครับกดไลค์
มา กดไลค์กด
ไลค์กดแชร์
กดแชร์กด
แชร์กด
กด
Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
Subscribe
ด้วยกับ Dogtez Channel เอายัง
ผม เอาเลยลุย
ไม่เป็นนะเราอะ
ขา ดแน่นอนทำแบบเมื่อกี้
เฮ้ยวันนี้ผมมีอุปกรณ์ใหม่มา
ดู นี่มันไกล เรามาดูกันครับว่ากระสอบนี้ราคา 8,000 บาทนี้จะออกอะไรบ้างจะได้อะไรบ้าง
โยนมา
ต้องบอกว่าราคา 8,000 บาทนี้น่าจะเป็นราคาที่แพงที่สุดเท่าที่เคยเปิดมาเลย
มีคลิปครั้งแรก 6,000 นะได้อะไรแล้วนี้ 8,000 รอบนี้เราหวังว่าจะได้ให้ได้กำไรสัก
เกลือ 5,000 อ่ะ
ถามว่าอันนี้ใครสนับสนุน
5,000นะ
ไม่มีฝากด้วยนะครับ
ก็ 8,000 อ่ะ
ก็ 8,000
โอ้ 8,000 นะฮะ
ไปจุยบาร์เนี่ยตัวแรกเลย
นี่ครับอะไรเนี่ย Corner Store
8,000 กู
แล้วก็เป็นลายมันได้อยู่ไหม
ลายมันได้
ได้
สภาพสกรีน
ลายมันไว้ไหน
ลายมันไว้ที่มึง
ใหม่ๆเลย
เฮ้ยแต่สภาพมันดีว่ะดูดิผ้าดำไปเลยเฮ้ยมึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยว
Quiksilver ครับเสื้อเปล่า
มึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยว
เป็นแบรนด์ได้เป็นแบรนด์ได้
แบรนด์ขายได้
แบรนด์น้ำสองลายมันใช่ไหมเราจะแยกสามกันนะครับผม
แบรนด์น้ำสองอยู่ข้างหน้าแบรนด์อะไรมันอยู่ด้วยกันแล้วก็หัวอยู่ที่ไอ้โจ้แล้วกัน
อยู่ไหนโอเค
เฮ้ยสามส่วนเฮ้ยสวยป่ะเฮ้ยไม่ใช่สามส่วนด้วยเป็นแบบแขนต่อแต่ก็น้ำสองแหละ
สกรีนใหม่
เฮ้ย
เฮ้ยเสื้อมันใหม่ดีว่ะ
เอาดิไปส่งดิ
เป็น X
เฟดเอ็กเฟดเอ็กครับเฟดเอ็กเฮ้ยกระสอบนี้มันมีแต่ใหม่ๆว่ะส่วนมากเป็นเสื้อแบบเป็นเสื้อสภาพดี
<laughs> เวอร์ไวชิปเหรอ เฮ้ย ใหม่นะ สภาพดีๆอ่ะ
มากๆสภาพใหม่มากๆ
คือเอาไปใส่ต่อได้อีกประมาณ10,000 กว่าปี
จริง
อันนี้เป็นเสื้อแบรนด์ได้อยู่นะสวยดีอันนี้อะไรเนี่ย bro ตอนนี้เรา
ไม่รู้บ่
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อทีมอะไรสักอย่างมั้ง
ทุกคนดูดิ
สภาพดีสภาพดีจริง
ดูดิปลายเปยนี่ชัดแจ๋วมากเลยอะ
เฮ้ย Quiksilver สวย
น้ำสองคือแบบน้ำสองคือแบบสภาพดีมาก
นี่ Quiksilver สวยนะเป็นแบรนด์อยู่ที่ใครแบรนด์อยู่ที่มึงเนี่ยเราจะมาหาเสื้อวง
เสื้อวง
เสื้อวินเทจเสื้อที่ทำราคา
ถ้าพวกแบรนด์ใหม่ๆพวกแบรนด์แบบแบรนด์สเก็ตพวกงานสาย street เราไม่ค่อยรู้
ไม่ค่อยรู้จริงๆสายหมีนะครับสายหมี
นะครับ
Senior Class สโมสรอะไรไม่รู้ครับ
อันนี้กำลัง
Yes old school ครับ old school
โอสคูแรปเหรอ
ไม่รู้เสื้ออะไรไม่รู้
เสื้อขาว
เฮ้ย 90 เฮ้ย90
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
90เฮ้ย90เลยเก็บเดี่ยวด้วยนี่ครับผมป้าย
โอ้สีแดง
Fruit of the Loom นะครับผม
อันนี้ปี 90ใช่ไหม
สภาพดี
เป็นปี 90คิดมากในเมืองฟลอริดาอารมณ์แบบว่าเสื้อเมืองครับในสมัย90ว่าเสื้อแนวนี้มันจะเป็นออกแนวแบบว่าพื้นถิ่นเหมือนเสื้อเชียงใหม่ลำปางอะไรอย่างเงี้ย
เสื้ออะไรอ่ะ
อันนี้โปโลลาฟ
เฮ้ยโปโลรับเราเลนโปโลได้อยู่แบรนด์มานี่
แบรนด์เป็นแบรนด์
แบรนด์เลยครับสภาพใหม่
เฮ้ยแล้วสภาพอย่างดี
สภาพดีจริง
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยสภาพดีมากดูดิ
คือ
มันอาจจะย้ำหน่อยคือดีเลยอ่ะ
ไม่มีตำหนินะ
ซักมาก็คือมือหนึ่งอยู่ดีนะ
ผมมองว่าอันเนี้ยคือน้ำสองแม่งก็คือน้ำสองแต่คือเป็นน้ำสองที่สภาพแม่งดีอะ
ดียกกระสอบเลย
Red Card นะครับผม
เนี่ย 8,000กู
แต่มันจะดีกว่านี้ถ้ามันมีวง
Airtime
มีอะไรมาเนี่ย
เรามาหาวงเฮ้ยเจอวงแล้ว
วงอะไร
วงจักรยาน
วงล้อไง วงล้อปั่นจักรยาน
เฮ้ยนี่ครับผมสายตะกล้องเลยนีออน
<laughs>
ตะกล้องผมชอบมากเลยชอบจริงๆเลยผมพูดตรงๆนะผมหวังว่าจะได้อะไรดีๆเยอะนะเพราะว่ามัน
ผมหวัง
ราคาถึง 8,000 บาทคือซองเสื้อสวยแล้วก็แบบสภาพดีดูดิสภาพดีมากอะ
สภาพดีสภาพดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะ
สีสดแล้วก็ไม่มีตำหนิแล้วคือแบบ
จริง
ความช้ำน้อยมาก
เอาไปให้น้องเจนวะ
ให้ใครนะ
เดี๋ยวเขาน้อยใจน้องเจนอะที่มึงซื้อกางเกงให้เขา3 ตัว
บ้าใครบอกซื้อให้น้องเจน
ซื้อ ไม่ใช่ไม่ซื้อให้น้องเจนซื้อให้คนอื่นไง
ซื้อคนอื่นแต่น้องเจนไม่เคยซื้ออะไรให้เลย
3ตัว เนี่ยมึงเอาไปให้น้องเจนน้องเจนก็แบบไม่โกรธมึงแล้ว
เออ ไปเอาให้น้องเขาหน่อยปะ
เออน้องไม่บ่นบ้างเหรอวะแบบทำไมซื้อให้คนอื่นได้แล้วทำไมซื้อให้เจนไม่ได้
ใช่
ฝากด้วยนะครับน้องเจนเดี๋ยวพี่เอาให้ไอ้สัตว์
ก็จะไซส์ S ไซส์ M ก็เยอะเหมือนกันนั่นน่ะ
เฮ้ยสวยนะ
ปกติเวลาเปิดกระ
คือสภาพแม่งใหม่มากอะ
ใหม่แล้วก็ปกติเวลาเปิดกระสอบอะส่วนมากอะจะได้แบบว่าพวกไซส์ใหญ่ๆ XL
ช้ำๆเออ
XXL XXL
เ
A A X X XL X X X
เฮ้ย
XL X X
มา
ลายสวยดีลายสวยดี
แต่กระสอบเนี้ยได้ไซส์ M กับเอ้ยได้ไซส์ M กับ
อันนี้ให้ลายมันแล้วกัน
S เยอะอยู่
อันนี้ก็จะเป็น
เฮ้ยนี่เด็ก ช่างเลเวล2 อ่ะ
Eagle High School
เอ้ยเลเวล2อ๋อบาฮาโร่ไอ้เหี้ยบาฮาเบอร์
ให้ผมให้ลายมัน
Class
ให้ไปเหอะเหี้ย
Senior Eagle High School
เฮ้ย
หาธงชาติ
ใครสายคาสิโนนี่
เย็ดเย็ดสวยอยู่สวยอยู่มาลายมันได้อยู่นะ
เฮ้ย
หกเอียวหกเอียว
ไอ้ยี่เหมือนกระสอบ6,000เลยว่ะ
เออ หรือแพงๆเราไม่ควรเอามาวะ
เออแล้วคนเอาแพงๆวะเอทีแม่ง
ไอ้เหี้ยทีสามไอ้เหี้ยล่าสุด
เฮ้ย
2,500 โคตรดี
มัดยอมได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
มัดยอมได้อยู่นะเอาเป็นลายมันนะ
ลายมหาลัย
มันไม่มีพวกรามคำแหง
นี่อะไรอ่ะ
พวก
อ้าว
รังสิตมั้งวะ
ตาเห็นว่าจะลาบวช
ไม่ยังเฮ้ยสวย
เฮ้ยแลมเบต้าปะเนี่ย
ใช่ปะเอาเยอะมึงอะ
เออบ้าน ไปลาย
<laughs> ร้องแลมเบต้า
ไม่เจอ90อีกละ
เฮ้ย90เนาะแต่ทำไมกูไม่ว้าวเลย่วะ
ใช แอนวิลสีชมพู
เฮ้ยเฮ้ยพยาบาลพยาบาล
ขายที่กู๊ดวิวนะครับถนนกู๊ดวิวนี่คือ detail เสื้อ
กูดวิวกูดวิว กี่เดือนวะน่ะ
90 อ่ะตันบอกไปดินี่คือ
detail 90 อันนี้ก็คือทรง oversize ตะเข็บเดี่ยว
เก็บเดียว นี่เดียวนี่เดียวแขนเดียวล่างบางทีล่างอาจจะมีคู่
เดี่ยว ใช่แต่ว่า ใช่แต่ว่าตะเข็บเดี่ยวหรือตะเข็บไม่เดี่ยวอ่ะมันแล้วแต่แบรนด์เสื้อแต่ให้ดูอะอย่าง Anvil เนี้ยก็เป็น Anvil เก่ามันจะมีสังเกตได้ Anvil จะมีแถบน้ำเงินถ้าแถบน้ำเงินอ่ะจะเป็นปีใหม่ละแต่เนี้ยยังเป็นอเมริกาอยู่คือมันจะมีหลายๆสีมากแต่ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้แต่ละสีแตกต่างกันที่อะไรอาจจะที่ความหนาวเนื้อผ้าก็ได้ไอ้ที่สำคัญอ่ะดูตรงซับคอมันจะวิ่งเป็นแนวนอนถ้าแนวตั้งอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นปีใหม่เพราะว่าเครื่องจักรของมันอ่ะมันทำงานแบบนั้นมันจะไวกว่าอันนี้จะทำยากกว่าถามว่าทำไมแนวนอนสมัยนี้ทำได้ไหมทำไม่ได้นะแต่ Deadstock ทำได้ครับผม
อ่ะดีดนิ้วหน่อยดีดนิ้วหน่อย
Deadstock นี่ไม่เชื่อดูซับคอ Deadstock เลย
ก็แกะแบบมาจาก pattern เสื้อ 90 มาหมดเลย
90 ไปๆครับผมยังไงฝากแบรนด์ผมด้วยครับให้หัวไปเถอะ
สวยนะใหม่ด้วย50 50เว้ย
จริงเหรอ
เออนี่อันนี้มันน่าจะเหมือนเป็นร้านปะร้านเบียร์ร้านอะไรปะ
50 50มันคือยังไง50 50ก็คือ50 cotton 50 โพลีเอสเตอร์
50โพลีเอสเตอร์คือไม่ใช่ cotton 100%อาจจะมีผสมแบบผสมโพลีเอสเตอร์เข้าไป
cotton ก็คือฝ้ายผ้าฝ้ายไอผสมกับโพลีเอสเตอร์โพลีเอสเตอร์มันก็จะเป็นส่วนผสมของพลาสติก
ฝ้าย พลาสติกแหละเป็นพลาสติกแต่ว่ามาทำกับกระบวนการวิธีทำออกมาให้เหมือนเป็น
ผสมผสานกัน
ก็คือเสื้อมันจะยืดหยุ่นกว่า
เส้นได้
ใช่
หดน้อยกว่า
ถ้าดูอ่ะเสื้อ80ส่วนใหญ่อ่ะที่คนเขาเห็นแล้วมันเก่ามันเทามันคืออะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันเกิดมาจากการที่ว่าซักไปเรื่อยใช้งานไปเรื่อยๆ
อืม
cotton ลอกออกเหลือแต่โพลีเอสเตอร์มันเลยบางมุ้งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่เฮ้ย
อืม อืม อืม
Volcom เฮ้ยสวยสวยสวย
เอ้ยนี่เสื้อพื้นได้อยู่เอาไปลายมา
เฮ้ยนี่สวยนะ Volcom
เออลายมันอันเนี้ย
เป็นแบรนด์
โอ้ยสวยเลยลายแขนลายเบรฟเบรฟ
สวยสวยสวย เฮ้ย Black Panther เฮ้ยสวย
เฮ้ย เหี้ยตกใจ
Hook on You Black Panther แบบนี้เลย
ไหน เย็ด
คือเสื้อแม่งสภาพดีแบบดีเหี้ยเลยอ่ะดูดิ
นี่ลอกออกปะเนี่ย
มันเป็นแบบสกรีนยางอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีหัวเลยว่ะ
เอ้ยสวยลายนี้ครับพีระมิด
ทำไงดีวะ
สวยสวยเป็นลายมันไป
ลายอียิปต์
บรทำไงดีบร
เศร้าอ่ะ bro
เศร้า
2011
เฮ้ยอันนี้ตากล้องน่าจะชอบเลย
โหชอบเลย
bro
มาลาย
ม้าลายนะครับผม
มาลายเลย bro
ยอมไม่ได้เลยบร
มึง bro เฮียอะไรกันมึงเป็นฝรั่งเหรออีเฮีย
ไม่เลย
ใช่แล้วบรเฮ้ยเสื้ออเมซอน
yes bro เฮ้ยเสื้อสตาร์บัค
เฮ้ยอเมซอนนี่ผมเก็บนี่เลยนะน่าจะดี
เพราะอะไร
ให้มันมีเข้าๆไปบ้าง
มันไม่มีอะไรเลย 8,000 ครับทุกคน
ทุกคนครับด้วยบรด้วยครับ
ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ bro หัวอะไรมัน
เฮ้ยอันนี้ก็เป็นแนวแบบวินเทจหน่อย
เอ้ย
70 70
อันนี้มันมีประวัตินะ
เฮ้ยรีไว
เฮ้ยงาน
เฮ้ยเฟี้ยว
โอ้งานใหม่
งานเก่า
ปากีสถาน
โอ้ยนึกว่างานเก่า
มันมีประวัตินะเสื้อลายทางน่ะอ่ะไหนๆคือเสื้อไม่มีเหี้ยแล้วอย่างเราความรู้แล้วกันอันเนี้ยมันเป็นเสื้อประวัติมันจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นมาจากกะลาสีเรือกะลาสี
อ่ะฮะ อืม อ๋อเหมือนในหนังเคยเห็นอยู่
อ๋อเหมือนป๊อปอายอะไรอย่างเงี้ยพวกนะ
ใช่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 เขาเรียกว่ามันเป็นลายทางหรืออะไรเนี่ยมันมาจากพวกกะลาสีเรือแล้วก็มีคนเขาเอามาใส่กันมั้งเขาก็เลยสวยเห็นว่าเป็นแฟชั่นใช่
เป็นเทรนแฟชั่น
แต่ผมรู้แค่ว่าลายทางแบบเนี้ยมันก่อกำเนิดมาจากกะลาสีเรือไม่ใช่เสื้อคุกนะ เออกูว่าไม่ต้องวง
เฮ้ย
เฮ้ยกูว่ากูไม่อยากเปิดกระสอบแล้วว่ะกูอยากเล่นเกมว่ะตัดมีเกมแนะนำให้เล่นเปล่าวะ
ทั้งตัวแล้ววะ เกมอะไร มีดิวะเฮ้ยมึงโยนมาอย่างนี้เลยเหรอ
มีเกมแนะนำให้เล่นป่ะแนะนำกูหน่อยได้ป่ะ
มีดิมีดิกูก็
นี่อย่าง
เกม
มีอยู่
นี้เลย
อะไรเกมอะไร อะไร
เฮ้ยมึงตีอย่างเงี้ยมึงตีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เลยหรอก
มันไม่ได้อะไร
มึงต้องตีไง
เนี่ยมันก็มีเกมตีตุ่นอะมึงอยากเล่นปะล่ะ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่คือมึงก็เข้าไปแค่นี้เองเนี่ยมึงก็ไล่ตี ฟึบ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ย
ดูดิ
เฟี้ยวจังเลย
เนี่ยโอ้ย7 ล้านกว่าแต้ม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเล่นไงเอ้ยแล้วจะเล่นบ้างเล่นยังไงอ่ะทำยังไงอ่ะอยากเล่นบ้างอ่ะ
มึงก็ มึงอยากเล่นเหรอ
เออ
มันก็ไม่ยากหรอกมันก็แค่ add ไปเลย
ที่ไหน
@SBO 257
อ่า
ใช่จริงก็แค่นั้นอะรู้สึกว่ามีคนรอตอบ24ชั่วโมงด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงคือถามปุ๊บตอบปั๊บ
อืม
เหรอ
โอ้ยมาอีกแล้ว
นี่เขาตอบมาเหรอ
เปล่าเมียกูที่เรียก
ใครอยากเล่นก็ไป add ไปที่ SBO 257ใช่ไหม
สนุกสนุกเป็น
เพราะเมื่อกี้เป็นเก็บตีตุ่นใช่ไหม
ใช่
แต่เก็บตุ่นก็มีถูกไหม
สล็อตเลิศอะไร
ก็มีเหมือนกันอ๋อ
เอาดู
เฮ้ย
ทัชเชอร์
เฮ้ย
ทัชเชอร์ไอ้เหี้ยหายากยากปะ
ซานฟรานซิสโก
คือมันแท้ปะ
โดมินิกันแท้ครับ
ทัชเชอร์มันใช่ป้านี้อยู่วะแต่มันขายที่เย่อะ
นี่ครับ
ไซส์เล็กไซส์เล็ก
อันนี้น่าจะได้หลายตังค์ปะ
น่าจะมา
กูขาย20,000อ่ะ
600-700อ่ะตัวเนี้ย
600-700นะครับ
700ได้
มันมีข้างล่างด้วย magazine
ก็เอ้ยทัชเชอร์ magazine
ทัชเชอร์คืออะไรรู้ป่ะ
magazine คือ
ทัชเชอร์คือยี่ห้อแบรนด์สเก็ต
แล้วทำไมมันเขียน magazine ข้างล่างเนี่ย
มึงมั่วแล้ว
I don't know bro
โอเคก็นั่นแหละใครรู้ก็บอกด้วยมันจะไปทำ ยกหัว
ติดเหรอติดเหรอติดไง
โยนเพลินนี่
โยนไป100 กว่าตัวแล้วมันติด
คือสภาพดีแต่แบบไอ้เหี้ย 8,000 กูไอ้เหี้ย
สรุปเมื่อกี้เล่นเกมยังไงวะ
ก็ตีตุ่นไงก็ถ้าอยากสนุกสนานแบบได้ตังค์ก็ add ไป SBO 257อุ้ย tie-in แปลกๆอย่างนี้เดือนหน้าต้องเข้าแล้วแหละ เฮ้ยแม่งเอ้ยมันไม่ได้เลยเลยว่ะเคยร้องไห้ไหมครับทุกคน
เหี้ย
มันเซ็งนะว่ามัน8,000
เหี้ยขาดทุนแน่เลยว่ะ
พอวีเสื้อพื้น
เฮ้ย เด็กช่าง volume
เฮ้ยนี่เวล3เลย
เวล3แล้วเวล
เฮ้ยนี่แบรนด์นี่ Reebok แบรนด์ Reebok
เฮ้ยเนี่ย
สภาพดีมาก
เฮ้ยอันนี้เด็กช่างลุงเก่าแล้วเนี่ยพวกเราวงการอ่ะ
เฮ้ยสวยร้านนี้
ไอ้เชี่ยมันไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย คืออะไรวะ
เฮ้ยเกมไง
Nintendo
Nintendo
เกมไอ้เชี่ยนี่ขู่ย
เกมบอยก็ยี่ห้อ Nintendo อ่ะไม่รู้จักหรอ
ค่ายไงค่าย
ค่าย
Nintendo ไง
นี่นะฮะป้าย Jersey Made in USA ไซส์ XL
90ครับ
เฮ้ย
ผ้าบาง100บาง
แฮชแท็กมูริก้า
เฮ้ย50 50ด้วยครับ
50 80
90พอให้90พรุ่งนี้เปิดเสร็จแล้วนะเราจะพยายามตัวที่ใช้ได้ที่สุดนะเราไปลงขายที่นี่นะครับ IG
Dog Shop ครับ
กูสัญญาเลยนะเว้ยถ้ากูเจอวงสักตัวกูจะตะโกนให้ลั่นเลยอะแบบลั่นถึงหน้าซอยอะ
แล้วก็ใครที่อยากจะพูดคุยอยากจะอะไรกันเราก็ไปเจอกันได้ใน Facebook นะครับเฮ้ยอะไรนี้อันนี้สวยครับ
ขึ้นอีกรอบเลย
อะไรไม่รู้อ๋อเสื้ออเมริกันฟุตบอล
เฮ้ย
โอเคสวยอยู่พอได้อยู่
กูท้อว่ะเฮ้ยสตาร์บัค
ฮะ
อะไรนะ
อเมซอน
อเมซอนนี่ผม
ไม่ของกูไม่ของกูอเมซอนไม่ใช่
อ๋อเป็นเว็บซื้อของ
เฮ้ยเอามาดิสตาร์บัคด้วยอย่างน้อยมึงก็รู้ว่ามึงก็รู้จักแบรนด์เขาอะอย่างน้อยก็มีราคาอะเฮ้ยนาซา
เอาเลยเอาเลยเอาให้ไวเฮ้ยขายได้นะ3 4 3 4 50 บาท
ไอ้เหี้ยสวยว่ะ
เฮ้ยสบายดี
สวัสดีปีใหม่
อ๋อ สบายดี
ลายลาว
สบายดีปีใหม่
สบายดีปีใหม่เฮ้ยสวยกูว่ามีคนเล่น
ไอ้เหี้ยเปิดมานึกว่าเนวาน่าไอ้สัตว์ตอนแรก
นาวาร่านิสสันเหรอ
ผมว่ามีคนเล่นนะ
เฮ้ยสวย
ผมให้หัวเลย
Converse ไปเนี่ย
เฮ้ยพูดบูมาพับเลยเพื่อน
Converse
เฮ้ยมันสกินเต็มมันกันเนี้ย
สวยสวยสวย
เอาหัวไหมหัวไปเลย
หัวดิรออะไรอ่ะ
เสื้อลาย Converse นะฮะ แนว oversize นิดหน่อย
เฮ้ย Billabong Billabong ชอบแบรนด์นี้มากสมัยตอนมัธยม
บิลบังบลบังบิลบิงบลบงบลบังบิลบัง
Billabong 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 Billabing Billabong
กูว่านะเขาหยิบกระสอบให้เราผิดเว้ย โอเคก็ตอนนี้
อย่าไปเอานะไอ้สัส
เราเปิดไปหมดแล้วนะครับกระสอบราคา 8,000 บาทนะครับก็หลักๆ
8,000
มานับกันครับว่าหัวที่ได้นี้มีอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ นะครับโอเคก็ในกองนี้เป็นลายมันนะครับก็ตกตัวแล้วเท่าไหร่ดี
50 บาท
50 บาทประมาณ50 บาท
กล่องนี้ 2,600
2,600
โอเคกองนี้ได้ 2,600 นะครับผมถ้าขายหมดนะครับถ้าขายหมดนะ
ถ้าขายหมด
โอเคต่อไปเป็นหัวดีกว่าตัวแรก
หัวบอกให้โชคเฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะ
Converse
Converse
200
กี่บาท
200ป่ะ
200ได้ไป
อันนั้นอ่ะ
2สวัสดีสบายดีปีใหม่
300ขอ
300ไป
อุ้ย 300เลยเหรอ
300 300
เพราะว่ามันสวยดีอ่ะ
ต่อไปเป็น
คาเชอร์อันนี้ 300
Hasher 300
อันนี้เป็น90นะครับเป็นเสื้อ
200 พอ
90 แล้วก็90อีกตัวนึง
200พอ
200พอ
200เป็นเท่าไหร่แล้วทั้งหมด แล้วกล่องนี้ให้เท่าไหร่กล่องนี้เท่าไหร่
1,500
1,500เองเหรอสภาพมันดีมากเลยนะเว้ย
อ่ะ2,000
2,000
ประมาณกี่ตัว100ตัว
100ตัว
ตัวละ20เนี่ย
ตัวละ20ก็
2,000
2,000บวกอีก 2,000 ดิ
ทั้งหมดเราได้ 8,500
5,800
เออ 5,800
สรุปนะครับผมก็
จริงแล้วจริงอีก
ลองคำนวณดูแล้วหลังจากที่เปิดกระสอบลูกนี้ราคา 8,000 บาท
8,000เหรอ
ก็ขาดทุนไป
ลูกก่อนหายไปหมดกับลูกนี้
<laughs> กระสอบนี้ก็ขาดทุนนะครับก็บอกแล้วว่าอยู่ที่ดวงเนาะขนาดราคา 8,000 นะคน
มึงยังได้สู้ 2,500 กูเลย
ลูกที่แล้วอ่ะ
เออ
ถ้าใครยังไม่ดูนี่ย้อนไปดูเลยลูกที่แล้วนี่ออกดีมากโอเควันนี้ก็มีเท่านี้นะครับทุกคนก็ลากันไปก่อนนะครับ
ใช่ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์
ครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
กด Subscribe ให้เราด้วยครับผม
ครับผมบายขอบ
สวัสดีครั
คุณมากครับผมโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวฮะทุกคน
บ โชคชัยมีบัวโชคชัยมีชัยนะครับผม
โทรศัพท์ใครมา
ตาได้ยินเสียงโทรศัพท์ปะ ได้ยินนะ
โทรศัพท์ใคร
มึงรับดิ
เอามาดิ
รับดิ
เอามาดิ
ไม่ใช่
ผมก็รู้แล้ว
นี่ไงรับดิ
ฮัลโหลครับ เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ แป๊บนึงเธอ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ให้ตัวเองแปรงฟัน
ไอ้ตาดีเครื่องหนึ่ง ตาดีเครื่องหนึ่ง
แป๊บนึงนะเธอแป๊บนึงนะเธอแป๊บนึง
คุยเครื่องหนึ่ง คุยสายซ้อนอะไรสายซ้อน
ฮัลโหลครับติดสายนี่อยู่ครับแป๊บนึงครับ ฮัลโหลเธอ
คือมันยกตีมาเล่นเองนะเนี่ยมึงดูดิ
เธอ เฮ้ยเธอกินอะไรมาเนี่ยปากเหม็น ไอ้สัตว์